สวัสดีครับ ผมบอล Inside Material อี พี นี้ผมพามาอยู่ที่ River City Bangkok ผมพามาทำความรู้จักกับ Art Toy ที่นอกจากเป็นของเล่นของสะสมแล้ว ยังเป็นไอเทมของแต่งบ้านอีกชิ้นหนึ่งอีกด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง ตามผมไปชมที่ Trendy Gallery ตามมาครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้าน Trendy Gallery แล้วนะครับ ก็วันนี้เรามีนัดกับคุณมี่เจ้าของร้าน เดี๋ยวตามผมไปชมข้างในดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง คุณมี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณมี่นะครับ เจ้าของร้าน
ค่ะ ค่ะ
Trendy Gallery ครับ
ค่ะ
ที่มาที่ไปชื่อมาจากอะไรครับ
Trendy เหรอ ก็ตรงตัวค่ะ เหมือนเป็นผู้นำ Trend ไหมไม่รู้เปิดมานานแล้วก็ตั้งแต่ปี
อืม
สี่แปด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขาย art toy
Art Toy
อ่า เริ่มแรกก็เป็นมีตอนตอนแรกเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ
เป็น art product อ่า เป็น art toy มา ก็ทั้งทั่วโลกดีกว่า
ทั่วโลกเลย
แต่ก็เลือกที่ที่เราชอบอะไรเงี้ยก่อน
ที่ที่ชอบก่อนอันดับแรก แล้วก็ขายตัวที่เราชอบนี่แหละแต่ก่อนอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็อยู่ที่ เจ เจ Mall ค่ะ
เจ เจ Mall อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็ขายเกี่ยวกับพวกนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนกันเลย แต่ตอนนี้ที่นู่นก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าเป็นงานงานไทย เป็นประติมากรรมไทย
อ๋อ โอเคก็แยกที่นี่มาเป็น
ค่ะ
Art Toy
ใช่ค่ะ
เป็นของเล่นนะครับ
ค่ะ อันนี้มันจะป๊อปหน่อย pop art
อืม โอเค
ค่ะ
ได้ ผมเห็นตัวใหญ่ๆ หน้าร้านเต็มเลย เดี๋ยวผมขอไปดูทีละตัวได้ไหมครับว่าทีละตัว
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ตัวนี้เป็นหมีป่ะครับ
ค่ะ ไม่ใช่หมีแบบิกนะ แต่มันเป็นหมีที่เป็นศิลปินเกาหลีเขาทำขึ้นมา
อ่า อ๋อ
เป็น hand paint
อ๋อ hand paint ทั้งตัว
ทำห้าตัว
มีห้าตัวในโลก
ห้าตัวทั่วโลกใช่ค่ะ
มาอยู่ที่นี่ตัวหนึ่งละ
อยู่ที่นี่ตัวหนึ่งค่ะ
อืม โอ้ ผมว่าไซส์ใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะเราเจ้าตัวเล็กก็มีนะไว้อยู่ข้างบนค่ะ
อ๋อโอเค
นี่ทำน้อย
อันนี้ก็สามารถซื้อได้
ซื้อได้ค่ะ
ก็คือทั้งร้านเนี่ยซื้อได้หมดเลย
ค่ะ ซื้อได้ถูกตัว
โอเค เอ้ย ตัวต่อไปน่าสนใจตามเสื้อผมเลยครับ
ค่ะ
Astro Boy
<laughs> นี่คนจะชอบเยอะ
อ่า ใช่
อ่า ว่าอันนี้มันเป็นค่ายของโตเกียวทอย เขาเป็นคนถือลิขสิทธิ์ Astro Boy ที่ญี่ปุ่น
อ่า
ค่ะ อันนี้ก็จะรุ่นเนี้ย มันชื่อรุ่น Welcome ก็คือเป็นหนึ่งทับหนึ่งก็คือมันจะเท่าสเกลเท่า Astro Boy จริงอะสเกลมันจะหนึ่งทับหนึ่งเท่านี้
อ๋อถ้าถ้า Astro Boy ตัวจริงก็เท่านี้เลย
ใช่ใช่ตัวนี้ก็ทำร้อยตัวทั่วโลก
อืม มีร้อยตัวทั่วโลก
ก็มี run number หมดเลยเนี่ย เป็นศูนย์สี่สองทับหนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้คือตัวที่สี่สิบสอง ก็มีขึ้นหมดเลยว่าทำที่ไหนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้โดกิโทกิ ก็อันนี้ศิลปินญี่ปุ่น อันนี้ทำห้าตัวเหมือนกัน
จริงๆดูตาก็ดูรู้เลยนะว่าออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
ค่ะ
โห อันนี้ก็คุ้นเลยเนาะ
ก็ถึง ค่ะ
อเล็กเฟส
อันนี้ศิลปินไทย
อ๋อดังมากเลย
นี่ก็ทำสิบห้าตัวสิบห้า edition สีดำอันนี้ศิลปินชื่อเดวิดฟอสก็
อืม
character ของเขาอ่ะเขาก็จะทำหน้ากะโหลกเนี่ยแหละอิงมาจากมิกกี้เมาส์แต่ว่าหน้าเขาก็จะทำอะไรเขาก็เป็นกะโหลก
อ๋อ
แบบนี้ ถ้าคนตามเดวิดฟอสอาจจะรู้ว่าพวกลายขีดขีดที่เขาทำมาเนี้ยดูแล้วเป็นงานเขาเลยอ่ะดูออกเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อันนี้อย่างเงี้ยเรียกว่า Art Product ก็คือเป็นเหมือนขอลิขสิทธิ์ศิลปินมาทำค่ะอันนี้เป็นช่องบาสเกียอะไรอย่างเงี้ยอันนี้รูปปริ้นคอปริ้นเนี่ยมันก็ทำ
อืม
limited ได้เหมือนกันก็ออกจากศิลปินค่ะ
อืมผมว่าด้านหน้าเนี่ยน่าจะหลักๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในอ่ะมีอะไรที่น่าสนใจ
ค่ะ ได้ค่ะ
มามาถึงตรงนี้อันนี้เป็นโซนต้อนรับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเหมือนหน้ารถอะครับ
จริงๆอ่ะมันรถทั้งคันอ่ะเขาใช้แหละก็คือข้างหลังอ่ะเขาใช้ไปทำโซฟาถ้าจะเห็นก็จะมีอันนู้น
อ่าคือคันเดียวกันเหรอ
แต่ว่าอันนี้คนละสีกัน
อ๋อ
คนละอัน
โอเคแต่อันนี้ถ้าคนเห็นแล้วชอบก็มาซื้อได้
ซื้อได้ค่ะ
ซื้อได้เหมือนกัน
ซื้อได้
โอ้อันนี้ก็อเล็กเฟสเหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้ทำจากบลอนซ์
เห็นบอกตัวนี้โซเอาขายไปแล้ว
ใช่ค่ะอยู่นอกบ้านได้เลยอันนี้ไม่มีปัญหาโดนน้ำโดนฝนโดนลมได้หมด
โดนฝนโดนน้ำเป็นเหมือนประติมากรรมชิ้นหนึ่งในบ้านได้เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะไว้ไว้ที่ไหนก็ได้แต่ถ้าอย่างแบบไฟเบอร์กลาสอะไรอย่างเงี้ยไว้ข้างนอกไม่ได้นะ
ผมว่าอ่ะ อ๋อครับเก็บไว้ในบ้านดีกว่าแต่พรุ่งนี้ก็ได้นอกบ้าน
ใช่ใช่ต้องเก็บไว้ในบ้าน ใช่ใช่
แล้วอย่างตู้ข้างหลังนะครับมีตัวไหนน่าสนใจมั้ง
เลี้ยงแต่อันแรกก็แรกคนน่าจะรู้จักแหละมันเป็นก็คอเมื่อกี้ที่ดูปริ้นเนาะ
อืม ครับแต่ว่ามันเป็นสีเหรอครับสีเหมือนเรืองแสง
แล้วก็ ใช่ใช่ค่ะมันเป็นชื่อ Watch Party
อ่า
เขาจะใช้เหมือน character มิชลินนั่นแหละมาทำนะคะเป็นห้าเป็นห้าสีอีกสองสีคือขาวดำแต่ว่าอยู่ข้างบน
อ๋อ
ข้างๆน่าจะรู้จักเลยมูรากามิปลาหมึกอะไรพวกนี้เป็น
มัน
character ที่คนเห็นรู้เลยแหละว่าเป็นมูรากามิอะไรเงี้ยนอกจากดอกไม้ด้วยเนาะก็ดอกไม้ก็ดังเหมือนกัน
อืม ครับอย่างอันนี้ล่ะครับศิลปินไทยเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้ศิลปินไทยค่ะชื่อก้องการคนน่าจะเห็นตามห้างหรือตามที่สาธารณะต่างๆเขาจะเป็น character ที่ออกมาจาก teleport
อืม
character ผู้หญิงผู้ชายอันนี้มันสื่อถึงเรื่องความสว่างกับความมืด
อืม
ใช่อันข้างบนเป็นสแตนเลสมันคือตัวเดียวกันแต่ว่ามันเป็น
เปลี่ยนวัสดุ
ตัววัสดุเออเป็นสแตนเลสที่เขาใช้ทำไอเครื่องมือแพทย์เลยอะ
อืมโอ้โหวัสดุเกรดดีเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างพวกนี้ขายด้วยไหมครับ
ขายค่ะอันนี้เป็นตู้แบรนด์เยอรมันนะชื่อดาวตันเออมันตู้เก่าเมื่อก่อนคนก็
โอ้โหผมว่าวางไว้ในบ้านแล้วมันเก๋มากเลยอะ
ผู้ชายก็เอาไว้ใส่กางเกงยีนไว้อะไรเงี้ยล็อกไม่ได้ไง
เก้าอี้ก็ขาย
เก้าอี้ก็ขายค่ะเขาเป็นก็เป็นแบบเวสเวสป้าใช่ทำจากเวสป้าเปิดไฟได้ด้วยนะ
เป็นเหมือนมอไซค์ป่ะครับ อืม โอ้โอเคครับสวยเลย
ค่ะแต่คือเขาใช้อุปกรณ์จริงหมดก็คือพวกนี้มันเป็นไฟจริง
อืม
อุปกรณ์จริงใช่
ไฟจริงอะไหล่จริง
ใช่ก็เป็นคนไทยเราทำเนี่ยแหละแล้วก็ส่งไปขายที่เมืองนอก
ราคาแรงไหมครับตัวนี้
สอง หมื่นห้าราคาจองใช่
สองหมื่นห้า อืมโอเคกันราคา
ค่ะ แต่ว่าเลือกเบาะไม่ได้นะว่าเอาสีอะไรก็คือเป็นสีดำเบาะนี้เลยอะไรเงี้ย
อืมโอเค
พอปีอื่นออกมาก็อาจจะเขาอาจจะทำสีดำแต่เปลี่ยนสีเบาะก็จะได้รู้ว่าซื้อปีไหนอะไรเงี้ย
มาโซนนี้กันต่อครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อเล็กเฟสเหมือนกัน
ใช่ค่ะนี้ทำเป็นสี camo ก็คือ paint มือเป็นแบบสีละหนึ่งตัวในโลก
สีละหนึ่งตัวคือถ้าผมชอบตัวนี้ก็มีแค่ตัวเดียว
ใช่ ใช่เป็นหนึ่งทับหนึ่ง
อืมโหอันนี้ยิ่งแรเข้าไปใหญ่
ใช่ ค่ะ
มาสะดุดตาตัวนี้
ค่ะ อันนี้เป็นช้าง
ช้าง ขาวดำ
ช้างแบงซี่ก็อันนี้เมดิคอมทอยเป็นคนออกคนที่เขาผลิตแบบิกช้างก็เป็น character ที่แบงซี่เขาพ่นไว้ตามที่เขาเป็น street art เนาะ
อืมอืม
เขาก็เอา character ตัวนี้มาทำ
โอ้โห
อันนี้ก็ character เขามันเป็นแบบงานเขาจะเป็นขาวดำอะเนาะ
ชัดดีอะพอเห็นก็รู้เลยว่าของเขา
ชัด พอเห็นแล้วรู้เลยใช่
ใช่
อันนี้ก็แบงซี่เหมือนกันนะเป็นบรอนซ์นี่ชื่อ Flower Bomber ใช่
อ๋อตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเห็นออกหลาย character นะที่เป็นหลายๆสีอะแต่ว่าเป็นตัวเดียวกันใช่ไหม
ใช่ มีหลายสีด้วย ใช่ค่ะอันนี้
อันนี้เป็นแบบิก
ค่ะเป็นแบบิก
ที่เป็นดีบุกใช่ไหมผมอ่านผ่านๆมาเป็นไซส์สี่ร้อยด้วย
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่ค่ะ
พอมาเห็นของจริงนี่สวยมากเลยนะ
คนก็เก็บเยอะนะเพราะว่ามัน
ใช่
ชอบเวลาคนชอบน้ำหนักอ่ะชอบวัสดุที่ดีอ่ะ
โหแต่ผมเห็นราคาทีก็เอาเรื่อง
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าอันอื่นอ่ะมันทำจากพลาสติกไงถ้าพูดถึงทุนอ่ะมันไม่เท่ากันอืม
ใช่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  เป็นตัวอะไรครับ
อันเนี้ยมันเอ่อปกติเขาจะทำเป็น monster คือ character เขาเขาจะทำทุกอย่างเป็น
อ๋อ
monster หมดเลยอันเนี้ยเราก็จะมีจัดนิทรรศการให้เขาปีหน้านะอืมแล้วชื่อหลงแวนก๊ก
อืมเป็นศิลปินชาวมาเลเซีย
ศิลปินมาเลเซีย ใช่ ดังมากที่จีนคนจีนชอบมากงานแบบนี้
คนจีนชอบ art toy เนาะเห็นแบบ
ใช่ชอบมากเด็กแปลงร่างเป็นแมลงวันนี่ไงค่อยๆแปลง
อ๋อไอ้พวกนี้ก็เป็นแมลงวันหมด
ใช่ค่อยๆแปลงไงจากเด็กอุ้มแมลงวันแล้วก็ติดเชื้อใช่ป่ะ
อ๋อเหมือนวิวัฒนาการมา
ใช่แล้วก็ขึ้นมาเป็นแมลงวันอะไรเงี้ยพูดถึง
อย่างชุดชุดด้านหลังจะเป็นแบบิกไซส์หนึ่งพัน
ใช่ค่ะไซส์หนึ่งพันเก็บแบบอีกนี่มันเยอะเนาะมันต้องเก็บที่ที่ชอบมันมีทั้งคนชอบแบรนด์ใช่ไหมชอบศิลปิน ชอบตัวการ์ตูนอย่างของเรามีตัว custom ก็มี ก็คือเขาเอาหมีเนี่ยแหละใช่เอาหมีจริงๆอ่ะไป
ตัวนี้เหรอครับ
custom อันนี้ศิลปินสเปนนะชื่อโคเต้เอสกิวา
อันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีตัวเดียว
ใช่ค่ะทำตัวเดียว ตัวเดียว
อืมพอเราซื้อเสร็จปุ๊บนอกจากแบบเราจะชอบแล้ว
ค่ะ
ผมว่าพอมาใส่อะคริลิกเป็นกล่องๆเงี้ยผมว่าแต่งบ้านก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เหมือนมันช่วยกันฝุ่นแล้วก็ช่วยเพิ่มมูลค่าให้
จริงๆควรนะเพราะว่าเพราะว่ามันมันทำความสะอาดยากเนาะยังไงมันมีฝุ่นอะไรเงี้ยแต่อย่างพวกเนี้ยก็คือทำนอกกล่องเอา
ควรควรใส่เนาะ ครับ อืม
เออข้างในก็ก็ไม่เป็นไรจริงๆมันวางสูงได้สามชั้นเลยนะ คนที่ทำกล่องอ่ะเขาเขาเขาบอก
อืม
อันนี้ก็เป็น painting อะค่ะ ของหลงแวนโก๊กที่บอกว่าทำแมลงวันเมื่อกี้เนาะที่ดูไป
อ๋อที่เป็นเด็กค่อยๆพัฒนามาเป็นแมล่งวัน
ใช painting เขาก็เหมือนเลย character เนี่ยก็มีเด็กอยู่ข้างในนี้
อุ้ยมาฝั่งนี้ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะ
ใช่ Flower Bomber นี่เขาก็ collab กับเบบ
มันก็กลายเป็นอย่างนี้อ๋อถ้าดูข้างในจะเห็นชัดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ จะเห็นหน้าลิงใช่ไหมคะ อย่างอันเนี้ยเป็นบอนนะ ดูไม่เหมือนบอนใช่ป่ะ มันเป็นบอนทำสีของยกนี่หนักมาก
ใช่ไม่เหมือน เคาะได้ปะ
เหยาะเคาะได้
เออถ้าเคาะถึงรู้
มันเป็นบอน ใช่
อันนี้ศิลปินอะไรอ่ะ
เจมส์จาวิดเขาเป็นศิลปินฝั่งยุโรปอะค่ะ ก่อนหน้านี้เหมือนเขา collab เสื้อกับ Lacoste อะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็เป็นศิลปินที่ก็มีชื่อเสียงในในวงการ pop art นะ เออ
เอ๊ะผมเห็นอันนั้นเพิ่งออก exhibition ไปคราวที่แล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้
ศิลปินไทยเหมือนกัน
ศิลปินค่ะ ชื่อก้าม อ่า ของก้ามอ่ะก็เป็นโซโล่แรก แล้วนี่เป็น sculpture ตัวแรกที่เขาออกเลย ตัวนี้มันชื่อโอกี้ว่าแบบว่าตัวเนี้ยมันจะยกหัวออกหรือว่ายกหัวเข้ามันแทนถึงเรื่องแบบว่าคนตอนนี้มันมีอีโก้เยอะ มันกำลังจะเอาอีโก้ใส่ในหัวตัวเอง หรือว่ามันจะกำลังจะชูว่าอีโก้มันเท่มากเลยนะหรือมันกำลังจะยกออกกันแน่
อื ม อืมอยู่ที่คนตีความมากกว่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่คนตีความใช่ อันนี้เขาก็จะทำสามสิบหก edition นี่ก็เป็นวัสดุ
อืม
polystone เหมือนกัน แต่พวกนี้ไม่ได้ขาย มีขายสแตนเลสหก edition
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ขายตัวนี้สามสิบหก edition พวกนี้เขาจะทำเป็น เอ พี อ่ะ
โอเค
เอ พี ก็เหมือน Artist Proof ที่บอกว่าศิลปินเขาเก็บเอง
อ่า
เขาไม่ได้ขาย แล้วคือเขาก็มาโชว์ในงานว่า เนี่ยเขาลองทำตั้งหลายอย่างนะ ลองทำทั้งบลอนด์ลองทำเป็นสีนี้ลองทำเป็นแบบนี้แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องเลือกแค่แค่ตัวที่ชอบจริงๆ
แต่จริงๆก็สวยนะเนี่ย
เพื่อทำเป็น edition
<laughs> ผมชอบอันเนี้ยสวยดี
อืม
มาตู้นี้ครับยังไง
ค่ะ อันเนี้ยคือโมเอะนากามูระเขาดังเรื่องแกะสลักไม้
อันนี้เป็นไม้เหรอครับ
ไม่ได้เป็นไม้เขาแค่ทำเหมือนงานจริงงาน masterpiece เขา แล้วเขาก็
เออผมดูแล้วมันคล้ายๆไม้เหมือนกันเนาะ
ทำทำมาเป็น polystone เพื่อให้คนแบบได้จับจองหลายๆชิ้น
อ๋อเก็บได้
เนี่ยเพิ่งจบประมูลไปสี่แสนกว่าบาท
ฮะตัวนี้อะครับ
ใช่ตัวผี
อืม
อันเนี้ยศิลปินคนเดียวกันหมดเลย เนี่ยแบงซี่เหมือนกัน เป็นตัวแรกอุ้มระเบิด
เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวนู้นมันออกขาวดำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ด้านในก็เป็นตู้โชว์หมดเลย
ใช่ค่ะ งานที่เราเก็บเองด้วย แล้วเราก็มีจองมาเผื่อชิ้นไหนเผื่อคนแบบไม่ได้ดูตกหล่นแล้วปิดจองไปแล้วก็มาซื้อที่นี่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่ก็ศิลปินไทยนะคายเบบี้เขา
เหมือนน้ำตาคลออยู่
ใช่เขาเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลย มีมีด้วยกล่องสุ่มคายเบบี้ก็ร้องไห้หมดเลยร้องไห้ทั้งชุด
อืมเออตัวเล็กๆก็น่ารักดีแฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ข้างหลังผมเห็นตาเดียวมามาฟาก้าป่ะครับ
ใช่ค่ะมาฟาก้ามิกกี้
อืม
มี run number ด้วยต้องดู
อ๋อมี run number แต่ละแต่ละชิ้นเหรอเวลาขายก็ขายเป็นเซตเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ อันนี้ที่บอกว่าเป็นไวนิล คนที่ทำแมลงวันอะหลงแวนโก๊กพวกนี้มันเล่นได้ คนจะชอบ
แต่ผมว่าเก็บตั้งโชว์ดีกว่า
เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยบางคนเขาก็ตั้งแบบนี้ใช่ไหมเอาตัวนี้ออกมา
<laughs> อย่า อ๋อให้รู้ว่ามันถอดได้
ว่ามันถอดได้อย่างนี้ด้วย
อ๋อพวกนี้ก็ใส่ลงกลับลงไปได้
ใช่ใส่ลงกลับกลับลงไปได้เนี่ย
อื
บางคนเขาก็อยากโชว์ก็ออกมาโชว์โอ้อย่างนี้เออพวกเนี้ยเขาก็เล่นได้เล่นแบบถอดหัว
ม จริงๆนอกจากของเล่นแล้วก็ผมเห็นมีหมอนอะไรด้วยครับ
ค่ะ
คายเบบี้ใช่ไหมอันเนี้ยก็คือตัว
ใช่
ศิลปินไทยใช่ไหมที่บอกเมื่อกี้
ใช่ค่ะทำหมอนไงเพื่อคนได้แต่งบ้านเนาะ แบบวางโซฟาวางอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักเนี่ยก็หมอนมุรากามิ
ที่ Trendy Gallery นะครับผมอยากให้คุณมี่ฝากร้านที่นี่หน่อยครับ
ค่ะ Trendy Gallery River City นะคะก็เปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดเลยเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะถึงทุ่มหนึ่งก็คนที่ชอบงาน art หรือว่าชอบดูงาน Exhibition อะไรอย่างนี้นะคะก็เชิญมาที่ River City ได้ว่าเรามี Exhibition ต่อเนื่องนะคะอย่างเดือนต่อไปจนถึงปีหน้านะคะเราก็มี เอ่อของพี่ตั้มวิสุทธ์นะคะติดตามได้ทุกช่องทางนะคะทั้งเอ่อเป็น ไลน์ Official หรือว่าเป็นเว็บไซต์ trendy gallery dot co dot th นะคะแล้วก็ Instagram trendy gallery dot pop art ได้ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับที่ผมพามาชม
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ก็ใครสนใจนะครับคลิปแนวนี้นะครับถ้าผมจะพาไปดูที่ไหนของแต่งบ้านของตกแต่งอะไรนะครับก็ตามผมไปชมใน อี พี หน้าได้นะครับก็ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Ballsilver Interior and Design นะครับแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปที่ไหนตามผมไปนะครับใน อี พี หน้าขอบคุณครับ โอ้ น้องมอลลี่นะครับ Mega Space Molly นะครับ นอกจากมาถ่ายคลิปแล้ว สรุปแล้วโดนจนได้นะครับ